สุริยนต์ยามส
สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องที่แบบน่าสนใจมากในวงการเพลงลูกทุ่งที่เราต้องมาคุยกันเลยครับ เรื่องของเรื่องก็คือประจักษ์ชัยไหทองคำครับ เจ้าพ่อเพลงอินดี้อีสานเลยนะ ผู้สร้างลำไยไหทองคำกำลังจะเดิมพันครั้งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่กับเพลงหมอลำหรืออินดี้อีสานที่เขาถนัดนะฮะ แต่เป็นการเทหมดหน้าตักกับลูกทุ่งภาคกลางพันธุ์แท้
ใช่เลยค่ะ ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแนวเพลงธรรมดานะคะ แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่ฉลาดและน่าจับตามมากในเชิงธุรกิจ
อืม
เพราะถ้าเราพูดถึงไหทองคำเราจะนึกถึงการตลาดที่แบบเฉียบคม การมองเกมขาดตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นสัญญาณบอกเราว่า ใต้มหาสมุทรของตลาดเพลงลูกทุ่งไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น
แล้วอะไรคือสาเหตุเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ และใครคือศิลปินที่เหมือนแม่เหล็กที่กำลังดึงดูดทุกอย่างเข้ามา ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวล่าสุดในวงการที่เราได้มาครับ
ค่ะ
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากโพสต์เดียวเองนะฮะ ใน Facebook ของนายห้างประจักษ์ชัย เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน
อือหือ
ดูเผินๆ ก็เหมือนโพสต์ถามแฟนเพลงธรรมดาธรรมดาเลย เขาถามว่าอยากดูอยากชมใครในคอนเสิร์ตลูกทุ่งแท้เฟสติวัล 2026 แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ แค่นั้นจริง
แต่กลายเป็นว่าโพสต์นี้เหมือนการโยนหินก้อนเล็กๆ ลงน้ำแต่กลับสร้าง
ๆ สร้างคลื่นสึนามิขึ้นมาเลย
ใช่เลยครับ
ถูกต้องค่ะ ความไม่ธรรมดาของมันอยู่ตรงนี้เลย โพสต์นั้นมันไม่ใช่แค่การถามความเห็น แต่มันคือการโยนหินถามทางที่ฉลาดมาก
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะคอมเมนต์ที่หลั่งไหลเข้ามาเป็นพันเป็นหมื่น มันไม่ได้กระจายไปที่ศิลปินหลาย ๆ คน แต่เสียงส่วนใหญ่มันเทไปที่ชื่อของเด็กสาวคนหนึ่งอย่างถล่มทลายจนน่าตกใจ
โห
ชื่อนั้นคือต้นข้าว สุปรียาค่ะ
แต่คำถามคือทำไมต้องเป็นเด็กคนนี้ครับ ในวงการก็มีนักร้องประกวดเก่งๆ เยอะแยะไปหมดเลย อะไรที่ทำให้ชื่อต้นข้าว สุปรียากลายเป็นคำตอบหนึ่งเดียวในใจแฟนเพลง แล้วก็ทำให้นายห้างประจักษ์ชัยถึงกับต้องรีบคว้าตัวมาร่วมงาน
คือถ้าเราถอดรหัสความแรงของต้นข้าว สุปรียานะคะ เราจะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยเลย แต่มันเป็นผลลัพธ์ของหลาย ๆ อย่างที่มาประกอบกันได้แบบลงตัวพอดี
ครับ
อย่างแรกสุดที่ทุกคนพูดถึงก็คือสถิติค่ะ สถิติระดับปรากฏการณ์เลยคือการเป็นแชมป์ 68 สมัยในรายการดวลเพลงชิงทุน
เดี๋ยวนะครับ 68 สมัยนี่มันไม่ใช่แค่การประกวดแล้วชนะนะ แต่มันคือการสร้าง branding ระยะยาวเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนการอุ่นเครื่องให้ตลาดแล้วก็คนดูทั่วประเทศ ได้ซึมซับเสียงร้องของเธอทุกสัปดาห์เป็นเวลาหลายเดือนเลย มันคือการสร้างฐานแฟนคลับแบบไม่รู้ตัวไปในตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คุณใช้คำได้พอดีเป๊ะเลย มันคือการอุ่นเครื่องให้ตลาดคุ้นเคยกับเสียงแบบนี้
อือฮึ
พอเธอออกมาสู่โลกความเป็นจริง มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า pent up demand หรือความต้องการที่ถูกอัดอั้นเอาไว้
อ๋อ
มันเลยระเบิดออกมาในเวลาแค่ 7 เดือนหลังจบรายการ กลายเป็นความสำเร็จเชิงพาณิชย์ที่จับต้องได้ทันที เพราะฐานแฟนคลับมันถูกสร้างมารอเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนศิลปินหน้าใหม่คนอื่น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับที่ข้อมูลบอกว่าคอนเสิร์ตแน่นทุกเวที คนดูล้นหลาม มันก็สมเหตุสมผลเลย เพราะคนดูพวกนี้คือคนที่ติดตามเชียร์เธอมาตลอดเป็นปีๆ พอมีโอกาสได้ดูของจริง เขาก็พร้อมจะจ่ายทันที
ๆ ถูกต้องค่ะ
แต่ทีนี้เสียงดีแชมป์เยอะก็มีหลายคนนะครับ อะไรคือไม้ตายจริง ๆ ของเธอที่ทำให้แตกต่างจากคนอื่น
ไม้ตายของเธอคือสิ่งที่ตลาดขาดแคลนมานานมากค่ะ คือเสียงร้องที่ถูกนิยามว่า ต้นฉบับภาคกลางแท้ที่หาไม่ได้ในศิลปินรุ่นใหม่ยุคนี้เลย
อืม
คือมันมีความหวาน ความออดอ้อน การใช้ลูกคอแบบดั้งเดิมที่มันเหมือนหลุดออกมาจากแผ่นเสียงยุคเก่า แต่มาร้องโดยเด็กรุ่นใหม่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ พอพูดแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่า ตลาดเพลงลูกทุ่ง มันมีช่องว่างขนาดใหญ่อยู่มาตลอด แต่แค่ไม่มีใครหาเจอ หรือไม่มีคนที่ใช่มาเติมเต็มช่องว่างนั้นได้ จนกระทั่งต้นข้าวโผล่มา
ใช่เลยครับ ภาพมันเป็นแบบนั้นเลย เหมือนคนกำลังหิวน้ำมากๆ แล้วมีคนเอาน้ำแร่ธรรมชาติเย็นๆมาให้ดื่ม มันเลยเกิดกระแสคลั่งไคล้ขึ้นมาทันที
อ่าฮะ
แถมล่าสุดยังตอกย้ำด้วยการคว้าอันดับหนึ่งไทยรัฐอวอร์ด 2025 ซึ่งเป็นการยอมรับจากสื่อกระแสหลักที่รวดเร็วมาก แซงหน้ารุ่นพี่หลายๆ คนไปอีก
และอีกปัจจัยที่สำคัญมากในยุคนี้เลยนะคะ คือภาพลักษณ์และความสามารถในการแสดงสด
ครับ
ข้อมูลบอกว่าเธอร้องสดคุมคีย์ได้ดีกว่านักร้องอาชีพบางคนด้วยซ้ำ แถมมีภาพลักษณ์ที่เรียบร้อย น่ารัก เข้าถึงง่าย ซึ่งในยุคที่ศิลปินต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย คุณสมบัติพวกนี้มันคือทองคำเลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วชัดเจนเลย แสดงว่าตัวตนของต้นข้าวเองก็เป็นเหมือนภาพสะท้อนของเทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กคนเดียว แต่คือตลาดทั้งตลาดกำลังส่งสัญญาณบางอย่างออกมา
ถูกต้องค่ะ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ต้นข้าวไม่ใช่คนสร้างเทรนด์ แต่เธอคือผลผลิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเทรนด์ที่กำลังก่อตัวขึ้นมาเงียบ
อ๋อ
ๆ ถ้าย้อนดูข้อมูลตลาดในช่วงปี 2024 ถึง 2025 เราจะเห็นสัญญาณชัดเจนว่า เพลงลูกทุ่งภาคกลางกำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์คืน
แล้วอะไรเป็นตัวจุดประกายให้เทรนด์นี้มันกลับมาแรงได้ล่ะครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้กระแสอินดี้อีสานคือครองตลาดแบบเบ็ดเสร็จเลย
มันเกิดจากหลายปัจจัยมาเจอกันพอดีค่ะ อย่างแรกคือมีคลื่นลูกใหม่ เป็นศิลปินเด็กรุ่นใหม่สายภาคกลางเกิดขึ้นมาเยอะมาก เหมือนเป็นการเติมน้ำใหม่เข้ามาในบ่อ
อือหือ
2 คือกลุ่มผู้ฟังวัยรุ่นเอง ก็เริ่มเปิดใจฟังเพลงแนวนี้มากขึ้น อาจจะเพราะความรู้สึกโหยหาอดีต หรือรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แบบคลาสสิก แต่ตัวเร่งปฏิกิริยาที่สำคัญที่สุดคือเทคโนโลยีค่ะ
หมายถึงแพลตฟอร์มอย่าง TikTok หรือ Reels ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พลังของโซเชียลมีเดียพวกนี้มหาศาลมาก มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ลูกทุ่งภาคกลางเป็นอาหารรสละมุนที่ต้องตั้งใจไปกินที่ร้านหรูๆเท่านั้น
อ่าฮะ
แต่ TikTok กับ Reels มันทำหน้าที่เหมือนฟู้ดทรัค
อ๋อ
ที่เอาอาหารจานหรูนั้นมาย่อยให้เป็นขนาดพอดีคำแล้วขับไปเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอของคนรุ่นใหม่เลย
โอ้โห เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ
พอเขาได้ลองชิมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยนี่นา ก็เลยเกิดเป็นไวรัลแล้วก็ตามไปหาต้นฉบับกินต่อที่ร้านใหญ่
คือทำให้ของที่เคยดูเข้าถึงยาก กลายเป็นของที่เข้าถึงง่ายและน่าลอง แบบนี้ก็หมายความว่านายห้างประจักษ์ชัยไม่ได้กำลังจะฝืนกระแสเพื่อสร้างเทรนด์ใหม่ แต่เขามองเห็นแล้วว่าคลื่นลูกใหญ่กำลังจะซัดเข้าฝั่ง เขาก็แค่เตรียมกระดานโต้คลื่นที่ดีที่สุดรอไว้เท่านั้นเอง
ลึกซึ้งกว่านั้นอีกค่ะ นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด เพราะนายห้างประจักษ์ชัยไม่ได้กำลังสร้างตลาด แต่เขากำลังเปิดเผยตลาดที่ซ่อนอยู่
ตลาดที่ซ่อนอยู่
คือกลุ่มคนที่โหยหาความดั้งเดิม ซึ่งถูกตลาดอินดี้มองข้ามมาตลอด เขาไม่ได้สร้างรถไฟขบวนใหม่ แต่เขาเป็นคนแรกที่มองเห็นและตะโกนบอกทุกคนว่า ทุกคน รถไฟขบวนนี้กำลังจะออกชานชาลาแล้ว
โห
และที่สำคัญคือเขาก็คว้าตั๋วที่ดีที่สุดอย่างต้นข้าวสุปรียาไว้ในมือ เขาไม่ได้เดิมพันกับศิลปินแค่คนเดียว แต่เขาสร้างเป็นทีมในชื่อ 4 ยอดกุมารีลูกทุ่งภาคกลาง
แนวคิดเบื้องหลังมันคืออะไรครับ การสร้างเป็นกลุ่มแบบนี้
แนวคิดหลักคือการตอบสนองความต้องการของตลาดที่ข้อมูลระบุมาชัดเจนว่าแฟนเพลงกลุ่มนี้กำลังโหยหาลูกทุ่งแท้ ไม่ปรุงแต่งไม่อินดี้ ไม่ผสมหมอลำ
อืม
เขาเลยไม่ได้แค่ส่งศิลปินเดี่ยวลงไป แต่เขาสร้างระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ของลูกทุ่งภาคกลางรุ่นใหม่ขึ้นมาเลย เป็นการดึงจิตวิญญาณดั้งเดิมกลับมาสู่เวทีใหญ่อีกครั้ง แต่มาในรูปแบบของเด็กรุ่นใหม่ที่สดใสและน่าติดตาม
เหมือนเป็นการสร้างทางเลือกใหม่ให้ตลาดแบบครบวงจรไปเลย แล้วสมาชิกอีก 3 คนนอกเหนือจากต้นข้าวมีใครบ้างครับ โปรไฟล์น่าสนใจเหมือนกันไหม
น่าสนใจมากค่ะ แต่ละคนมี character ที่แตกต่างกันไปเพื่อจับกลุ่มแฟนเพลงที่หลากหลายขึ้น คนแรกแน่นอนว่าเป็นหัวใจและแม่เหล็กของโปรเจกต์ก็คือต้นข้าวสุปรียา
ครับ
คนที่สองคือปัณณ์ ภัทราพร คนนี้เป็นดาวรุ่งที่ไหทองคำเพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามา คนที่ 3 คือ มายด์มิ้นท์ โฟร์เอส คนนี้จะมาแนวสวยใสสไตล์ชัดเจน และคนสุดท้ายคือผึ้งหวานที่มีจุดเด่นเรื่องน้ำเสียงน่ารักสดใส
อืม
การรวมตัวของ 4 คนนี้มันเหมือนการสร้างทีมอเวนเจอร์สของวงการลูกทุ่งภาคกลางรุ่นเยาว์เลยค่ะ คือแต่ละคนก็มีความสามารถเฉพาะตัว แต่พอมายืนรวมกันแล้วพลังมันคูณ 4
การทำเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแบบนี้ มันได้เปรียบกว่าการดันศิลปินเดี่ยวคนเดียวยังไงครับ
มันได้เปรียบหลายมิติมากค่ะ 1. คือมันไม่ใช่แค่การขายศิลปิน แต่เป็นการสร้างตลาด segment ใหม่ขึ้นมาเลย คือตลาดลูกทุ่งเยาวชนภาคกลาง 2. คือมันทำให้เกิดฐานแฟนคลับที่ใหญ่และเหนียวแน่นกว่า เพราะแฟนคลับของแต่ละคนก็จะมาสนับสนุนซึ่งกันและกัน 3. คือมันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับค่าย ว่าสนับสนุนศิลปินเยาวชนที่มีคุณภาพ
ครับ
การมีต้นข้าวเป็นจุดศูนย์ถ่วงที่ทรงพลังที่สุด มันจะช่วยดึงดูดทุกอย่างเข้ามาทั้งความสนใจจากสื่อ สปอนเซอร์ และแฟนเพลง
อืม
แล้วกระจายแสงนั้นไปให้เพื่อนร่วมทีมอีก 3 คนด้วย เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่มีดาวเคราะห์โคจรรอบๆ ต่อให้มีดาวดวงไหนแผ่วไปบ้าง แต่ระบบสุริยะนี้ก็ยังคงอยู่ได้ค่ะ มันคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า ลูกทุ่งภาคกลางกำลังจะกลับมาทวงคืนพื้นที่บนเวทีใหญ่อย่างสง่างามอีกครั้ง แล้วมันน่าทึ่งตรงที่ว่า การเคลื่อนไหวที่สั่นสะเทือนทั้งวงการครั้งนี้ มันมีจุดเริ่มต้น และถูกขับเคลื่อนโดยชื่อของเด็กสาวคนหนึ่งจากกาญจนบุรี ที่วันนี้ไม่มีใครในวงการเพลงลูกทุ่งไม่รู้จักเธออีกต่อไป
และก่อนจะจากกันไปมีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อนะครับ เราได้เห็นแล้วว่าการกลับมาของกระแสลูกทุ่งแท้ในครั้งนี้ ถูกจุดประกายโดยพลังของคนรุ่นใหม่และแพลตฟอร์มดิจิทัล แต่คำถามที่น่าขบคิดต่อไปก็คือ ในอนาคต ความเป็นของแท้ดั้งเดิมของลูกทุ่งภาคกลาง จะต้องปรับตัวหรือผสมผสานกับความทันสมัยอย่างไร เพื่อที่จะยืนหยัดอยู่ในใจของกลุ่มผู้ฟังรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้ในระยะยาว
พ่อพ่อแม่จ๋าอย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนจ้า
สุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง